วันนี้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วกับคอร์สออนไลน์พื้นฐานการเงิน Money Back to Basic ในรูปแบบวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock โดยคุณสามารถดูรายละเอียดการลงทะเบียนในราคาพิเศษ ได้ที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ สาม พื้นฐานการเงินที่คุณจำเป็นต้องรู้โดย Dave Ramsey ในซีรีส์ Money Back to Basic episode ที่ แปด Dave Ramsey นักเขียนและนักจัดรายการวิทยุชื่อดัง เจ้าของช่อง YouTube The Dave Ramsey Show ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งล้านเก้าแสนคน โดยในปี สองพันยี่สิบ เขามีทรัพย์สินอยู่ที่ สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ หกพัน ล้านบาท ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเงินว่า เนื่องจากคนเราแต่ละคนมีความชอบ มีทักษะ มีความถนัดด้านการเงินไม่เหมือนกัน บางคนชอบใช้จ่าย บางคนชอบออม บางคนชอบให้ ดังนั้นเดฟจึงจัดประเภทของคนตามความถนัดในด้านการเงินออกเป็น สาม กลุ่มก็คือ กลุ่มที่ หนึ่ง spending ทักษะการใช้เงิน โดยทุกครั้งที่ทำการใช้เงินออกไป จะต้องอยู่บนหลักการ มีเหตุ มีผล สนุกไปกับการใช้เงินในด้านต่างๆ ในทุกๆด้านของการใช้ชีวิต ประเภทที่ สอง saving ทักษะการเก็บเงิน ซึ่งการเก็บเงินออมเงินนั้น ขั้นแรก คุณควรจะมีเงินสำรองฉุกเฉิน ให้เพียงพออย่างน้อย ตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบสอง เดือนขึ้นไป เพื่อเอาไว้ในกรณีที่ไม่มีเงินสดเข้ามาในช่วงนี้ นอกจากนั้นจะต้องมีเงินออมเพื่อการศึกษา ออมเงินเพื่อการเกษียณ ออมเงินเพื่อเพิ่มความมั่งคั่ง เพื่อเพิ่มความมั่นคงให้กับครอบครัว และเรียนรู้ที่จะออมเงินเพื่อการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นในกองทุนรวม หรือตลาดหุ้นก็ตามที ประเภทที่ สาม giving ทักษะการให้ เมื่อไรก็ตามที่คุณชอบการใช้ทักษะในด้านนี้ มันจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อคุณฝึกการให้อย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งโดยธรรมชาติของคนเรานั้น จะมีทักษะอย่างใดอย่างหนึ่งที่มักจะทำได้ดีกว่าข้ออื่นๆ อย่างภรรยาของเดฟเองนั้น เธอก็เป็นคนที่ชอบการเก็บออม ในขณะที่ตัวของเดฟนั้น เขาค่อนข้างมีปัญหากับด้านการออมเงินเข้าขั้นแย่ และไม่ชอบเป็นอย่างมาก แต่เขาชอบและถนัดด้านการใช้เงิน ให้ถูกที่ถูกเวลามากกว่า และส่วนใหญ่คนที่ชอบใช้จ่ายเงิน ก็มักจะเป็นผู้ให้ที่ดี เพราะพวกเขามักไม่มีปัญหาในการนำเงินออกไปจากกระเป๋า พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าเดือดร้อนอะไร และเมื่อเดฟได้เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ จู่ๆ ทักษะที่ด้อยที่สุดของเขา ก็คือทักษะการออมที่ไม่ดีอยู่แล้วนั้น ทำให้เขาอยากออมขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เพราะเมื่อเขาออมเงินเพื่อการลงทุนเยอะขึ้น เขาจะมีความมั่งคั่งมากขึ้น และเมื่อเขามีความมั่งคั่งมากขึ้น มันจะทำให้เขาสามารถใช้จ่ายและให้ผู้อื่นได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน ทั้งๆที่เขาก็ยังคงไม่ค่อยชอบการออมอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ดังนั้นเดฟจึงค่อนข้างเชื่อว่า ถ้าคุณกำลังมีปัญหาในทักษะด้านอื่นๆ หากคุณต้องการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลง ให้ลองเปิดใจ เริ่มต้นที่จะเป็นผู้ให้ดูก่อน คุณอาจจะเริ่มต้นจากจำนวนเงินเล็กๆน้อยๆ ที่คุณสบายใจ เช่น บริจาคให้วัด ให้ทิปพนักงาน ทำทานคนที่กำลังลำบาก ช่วยเหลือผู้ประสบภัย เป็นต้น เพราะเมื่อคุณเริ่มเป็นผู้ให้ ช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งที่คุณจะได้รับมันเป็นคุณค่าทางจิตใจ คุณจะเริ่มรู้สึกฟินมากขึ้น ที่อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ชีวิตผู้อื่น เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แล้วมันจะส่งผลในทุกๆด้านในชีวิตของคุณ รวมไปถึงด้านการเงิน ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยเช่นกัน ซึ่งใครก็ตามที่ไม่ค่อย enjoy กับการให้ ก็มักจะกลายเป็นพวกที่โดนความโลภครอบงำ หามาได้แต่ไม่เคยคิดจะแบ่งปันใครเลย คนคนนั้นจะเริ่มโดนความโลภบังตา และมันจะทำให้คุณเสียสมดุลในชีวิต ดังนั้นคุณควรทำให้ทักษะการเงินทั้งสามด้าน เดินไปพร้อมๆกัน ให้มีความสมดุล ทั้งด้านการใช้จ่าย ด้านการออม และด้านการให้ และนี่ก็คือ สาม พื้นฐานด้านการเงินที่คุณจำเป็นต้องรู้ โดย Dave Ramsey ในซีรีส์ Money Back to Basic episode ที่ แปด ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ